โอเคครับ ไม่ได้อัปเดตมานาน แต่วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูครับ มีต้น หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มีการเจริญเติบโตชัดเจนเนาะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้ดู นี่ ครับมาดูใกล้ๆเหลืออยู่แค่6ต้นเอง <laughs> หลังจากที่แยกพอตมาก็คือขยายพื้นที่เลี้ยงอะเนาะครับ มาได้ ประมาณเดือนหนึ่ง คือต้นขนาด โตขึ้นค่อนข้างชัดเจนมากครับ มีต้นหนึ่งที่ให้เราที่ถ่ายให้ดูคือโดนหนูลากไปกินครับ ต้นใหญ่สุดแล้วก็ ฟอร์มน่าจะสวยสุดเสียดายมากต้นนี้ ส่วนต้นนี้ เน่าครับ ก็ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่6ให้ดู ว่า โตขึ้นค่อนข้างชัดเจนครับ เทียบกับขนาดนิ้ว แต่ให้ดูกระถางพอตแรกก่อนแยก นี่ใส่เท่านี้ ใหญ่ขึ้นเยอะมากครับ อาจจะด้วย วัสดุปลูกที่ผมเลือกใช้คือ เป็น หิน แล้วก็ดินญี่ปุ่น ไม่ได้ใช้ส่วนผสมที่เป็นดินเลย ทำให้รากเขาน่าจะเดินดี แล้วก็ พอรากเขาแตกดีกันโตเจริญเติบโตก็จะไวขึ้นครับ เสียดายเหลือแค่6ต้นเอง อันนี้ก็จะปล่อยเอาไว้อย่างนี้ก่อน รดน้ำ ไม่ได้รดเยอะเลยครับ คือ ลืมไปบ้างก็ได้ อย่างเงี้ยยอดเขายังเขียวอยู่ผมก็ยังไม่ลดนะครับ รอให้ยอดเขาค้ำๆทุกอันก่อน น่าจะอีกสัก2วันค่อย ลดเพิ่มครับ โอเค ก็มีเนี่ยครับ คางคกเหลี่ยมที่ โตค่อนข้างชัด อันอื่นก็ยังเหมือนเดิม ก็เลยยังไม่ได้มีอะไรให้อัปเดตครับ หรือว่าใครอยากดูต้น ไหนอยากให้อัปเดตต้นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ โอเคครับ